สติปัฏฐานสี่เนี่ยแหละที่เปลี่ยนจากมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพสูง ถ้าเราปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองหรือว่าขัดเกลาอนิสัยที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย สติปัฏฐานสี่คือตอบโจทย์เลย ใครมีนิสัยแย่ๆที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมนะบางคนโมโหร้ายเจ้ากี้เจ้าการเรื่องมากบางคนก็คิดจับจดกลับไปกลับมาบางคนก็อารมณ์หลายขั้วอะไรต่างๆเนี่ยฝึกสติปัฏฐานสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทั้งหมดเลย จากคนอารมณ์ร้อนก็จะเป็นคนที่ใจนิ่งเย็นสงบ จากคนที่มักคิดวกวนกลับไปกลับมาทำอะไรผิดพลาดก็จะเป็นคนที่มีการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้นมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงขึ้นมีการจัดการกับอารมณ์จากปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะโลกในยุคสมัยนี้เขาให้ความสำคัญเรื่องของ อี คิว เรื่องของการจัดการกับอารมณ์วุฒิภาวะทางอารมณ์ต่างๆฝึกสติปัฏฐานตอบโจทย์พวกนี้ ทั้งหมดเลย นี่แค่ประโยชน์เบื้องต้นเท่านั้นนะที่เราจะได้รับจากการที่เราฝึก สติปัฏฐานสี่ตรงนี้ โดยเฉพาะเข้าถึงวิหารธรรมที่มันซาบซ่าน ทั่วกายตรงนี้นะนอกจากมันจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลในทางโลกแล้วนะ เราจะได้เริ่มเข้าถึงวิหารธรรมที่เรียกว่า วิหารธรรมอันเป็นทิพย์นะ เราอาจจะได้เคยได้ยินได้ฟังว่าเทวดานางฟ้านี่มีความสุขอันเป็นทิพย์ นะ หลายคนนี่ ได้ยินได้ฟังว่าเนี่ยเทวดาบนชาวสวรรค์เนี่ยมีความสุขกว่าชาวโลกมากนะหลายคนนี่ก็ปรารถนาว่าตายก็อยากไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า นะเสวยความสุขอันเป็นทิพย์ต่างๆ ไม่ต้องรอตาย ฝึกสติปัฏฐานสี่เนี่ยสามารถเข้าถึงวิหารธรรมอันเป็นทิพย์ได้เลยสัมผัสกันตรงๆเนี่ย